อันนี้แผงวงจรควบคุมแอร์ซัมซุง นะครับ อันนี้แผงนี้เป็น แผงตัวรับรีโมท แผงรับรีโมทตัวนี้ เรามาตรวจเช็คดูก่อนเลยว่าฟิวส์ขาดไหม ฟิวส์ขาดไหมเดี๋ยวเช็คดู ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด ฟิวส์ไม่ขาด เป็นรีเลย์ควบคุมคอยล์ร้อนที่อยู่นอกบ้าน ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นพัดลม พัดลมคอยล์เย็น พัดลมคอยล์เย็นตัวนี้ ไม่มีอะไรมาก พัดลมคอยล์เย็น อันนี้เป็นตัว C คอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็คือ ไว้ speed พัดลมคอยล์เย็น ตัวนี้เป็น cap run ของพัดลมคอยล์เย็นตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันเลยครับ ทีนี้เราก็มาดูวงจร เรามาดูวงจร ไฟเลี้ยงตรงไหน ไฟเลี้ยง 220 โวลต์ ไฟเลี้ยง 220 โวลต์ ก็อันนี้ก็ฟิวส์ แสดงว่าไฟเลี้ยงวงจร 220 อยู่ตรงนี้ แล้วก็เส้นนี้ ไฟเลี้ยง เส้นนี้กับเส้นนี้ เป็นไฟเลี้ยงวงจร 220 โวลต์ เราก็ มาต่อสาย ไฟเข้าเลยครับ เอาไฟเลี้ยงไปก่อน 220 โวลต์ โดย เอา สายไฟ AC 220 โวลต์ ที่มีปลั๊กข้างหนึ่ง แล้วก็เราก็มาบัดกรีใส่ตัวนี้เลยครับ ต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปช่องนี้ ช่องนี้ข้างหนึ่ง แล้วก็ ข้างนี้เส้นหนึ่ง นี่ครับ อันนี้เส้นหนึ่ง คอย ขดลวด ผ่านคอยขดลวดตัวนี้ แล้วก็มาที่ อันนี้เป็น อันนี้ไดโอด bridge rectifier เราไล่วงจรจากนี้มา 220 มานี่ ผ่านคอย ตัวนี้ แล้วก็มาเข้า AC ขาสองขาตัวนี้ AC 220 โวลต์ เข้าสองขาตัวนี้นะครับ มาดูเลย อันนี้เป็นไดโอด bridge rectifier เรามา ดูฝั่งบวกกับฝั่งลบตัวนี้ บวกลบตัวนี้ก็คือตัวนี้บวกตัวนี้ลบ เราก็วัดไฟ ตรงนี้จะเป็นไฟ DC 300 โวลต์ ไฟ DC 300 โวลต์เราลองวัดดู เราก็ วัดตรงขาบวกลบตัวนี้ ขาบวกลบตัวนี้มันจะต้อง 300 ประมาณการนะครับ 300 โวลต์ ประมาณการ 300 โวลต์ 300 โวลต์ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีไฟนะครับ ไฟ 300 โวลต์มีนะครับ C filter 2ตัว C filter ตัวนี้2ตัว เราวัดคร่อมสีตัวนี้เลย 300 โวลต์ 300 โวลต์จะมีไหม ตรงนี้เป็นบวก C 300 โวลต์ตรงนี้นะ บวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเสียบไฟก่อน เสียบไฟ เราก็มาวัดดู 300 โวลต์มีเปล่า 300 โวลต์อยู่ตรงนี้ 300 โวลต์มีนะครับ 300 โวลต์มีแล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆ มาที่ ขดลวดหม้อแปลงตัวนี้ 300 โวลต์จะจ่ายมาที่ทรานส์ฟอร์เมอร์ขาหนึ่ง เป็นบวก ลบ เป็นขา IC Switching IC กำเนิดความถี่ IC Switching ตัวนี้ มีไฟ 300 โวลต์นะครับ ไฟ 300 โวลต์เข้ามาที่นี่ ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กก่อนแล้วเราก็มาดู อันนี้เป็น IC Switching กำเนิดความถี่ ไปให้ Transformer ตัวนี้ Transformer ตัวนี้ Auto Coupler ครับ อันนี้เป็น IC Auto Coupler ไหน ตัวนี้เสียหรือเปล่าไอ ตัวนี้ Auto Coupler ตัวนี้เสียไหม ขึ้น ต้องตั้ง R คูณ 10 นะครับ แล้วก็วัดดู มันจะขึ้น ครั้งหนึ่ง ขึ้นนิดเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งไม่ขึ้น ส่วนฝั่ง ไดโอด เปล่งแสงนะมันจะขึ้นข้างหนึ่งเหมือนกัน ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่ง แต่ R คูณ 1 พอ ตั้ง R คูณ 1 วัดนะครับ ฝั่งไดโอด มันจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่ง แสดงว่าดี ทีนี้เราก็ไป เจาะจงตัวนี้แล้วครับ ตัว IC Switching ตัวนี้กำเนิดความถี่ ไม่ทำงาน เราดูอันนี้แล้วดู Auto Coupler นี่แล้วก็ ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดมา อันนั้น TNY 276 PN เราลองมาใส่ดู แล้วจะใช้ได้ไหม เราใส่ IC Switching เข้าไปแล้วเราก็มาลองดูทีนี้มันจะติดไหม ปกติเสียบเข้าไปแล้วไม่ติด มันจะเงียบเลย ถ้าติดปี๊ดขึ้นมาได้ยินเสียงปี๊ดขึ้นมาแสดงว่า แผงวงจรนี้ใช้ได้เดี๋ยวเรามาลองกัน นะครับเริ่มเลย อันนี้เป็นแผงตัวรับรีโมทนะครับมันจะมีปุ่มให้กด ปิดเปิดแอร์ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันดู นะครับเราเสียบ ไฟ220นะครับ ถ้าเสียงดังปี๊ดแสดงว่าใช้ได้ เสียงดังปี๊ดแสดงว่าใช้ได้นะครับ นั่น ใช้ได้แน่เลยเดี๋ยวเรามากดตัวนี้ดูปุ่มตัวนี้ดูแล้วกดปั๊บถ้ากดปั๊บถ้ากดขึ้นแล้วก็ กดเสียงปี๊ด ถ้ากดได้ก็แสดงว่า ใช้ได้ อ้าวใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับ ตอนแรกมันไม่มีเสียงนี้เลย เสียบเข้าไปแล้วเงียบ โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ